และแล้วคาบนี้ความตื่นเต้นก็บังเกิด เมียคุณหญิงแม่ได้จัดเมนูหมายค้นวัดดวงให้ แต่มันวัดดวงยังไงเหรอแอด ก็นี่ไงดูสิ ยำจิ้นไก่ใส่ปี ถ้าหมายค้นไม่มีประสิทธิภาพหรือปฏิบัติหน้าที่ไม่ดี รับรองกะหลอกได้แต่จิ้นปีแน่นอน ตอนแรกนึกว่าจะได้กินแกงปีใส่ผักละซะแล้ว แต่ที่ไหนได้เจ้าคุณพ่อได้ทำการควบคุมประชากรของ Chicken Forest เพื่อไม่ให้มันแพร่พันธุ์หลาย ก็เลยจัดมาต้มหนึ่งตัว แต่กลัวไม่อิ่มก็เลยต้มปีศูนย์ลงไปอีกจะใส่ปีทำไมเนาะนำฝาหม้อวินเทจไทเทเนียมแท้ของเรามาปิดหม้อเพื่อต้มไก่ก่อน เราจะตักปีที่ต้มสุกแล้วขึ้นมาพักไว้ก่อน ถ้าปล่อยทิ้งไว้เมินๆมันจะร่วนจะพุ้ยแหลวแน่นอนสำหรับจิ้นปี ส่วน Chicken Forest พันธุ์นี้จิ้นมันจะเหนียวหน่อยเราต้องต้มไว้เมินๆเมื่อเราได้ต้มไก่ไปสักจำล่ำหลวงๆแล้ว มันรู้สึกว่ามันจะเปื่อยเราก็ตักขึ้นมาพักให้มันหายฮ้อนก่อนตำข่ามะแข่นกระเทียมและก็เกียร์จุกท่าไว้ก่อนนะครับ ผมจะทำการหมายหรือว่าจองปกตับแล้วก็พวงไข่อ่อนของมันไว้ก่อน เมื่อไก่กับปีของเราเริ่มเย็นซุยลงมากแล้ว เราก็จะทำการจีก หญิงแม่ก็จะจีกไก่กับจิ้นอ่าปีศูนย์กันไปเลย จีกทุกอย่างให้เป็นติ่นเป็นตอน สมัยเป็นละอ่อนน้อยช่วงเวลาแห่งการจีกไก่เราจะมาเฝ้าเอากระดูกไปเขาหญิงแม่ก็ได้เอ่ยปากบอกว่าหยิบให้ไซบีเรียนหนึ่งติ่นสิสงสารมันมาเฝ้าตั้งแต่เช้าแล้ว มองเผินๆเราจะมองไม่ออกเลยว่าอันไหนจิ้นไก่อันไหนจิ้นปี หญิงแม่ก็จะทำการกลนศูนย์ทุกอย่างให้เข้ากันและเนียนมากที่สุด มาเริ่มทำการโซะยำไก่กันเลยครับ ควัดเครื่องแกงของเราโมะลงไปบนซาม ตามด้วยการอุยพริกผงลงไป มักเผ็ดก็ใส่หลาย เติมรสด้วยผงชูรสนิดหน่อย ถอกน้ำต้มไก่ลงไปในครกเพื่อจะทำการล้างครก และก็ถอกน้ำล้างครกลงไปในซาม เออทำไมยำแถวภาคเหนือน้ำมันถึงหลาย ก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เขาเรียกว่ายำผมก็เรียกยำตามเขานั่นแหละกลไปกลมาพอลายแล้วสีท่าน้ำจะน้อยไม่ปอหีบ หญิงแม่ก็เลยเติมน้ำต้มไก่ลงไปหมดหม้อเลยทีเดียวเชียว สุดท้ายท้ายสุดอุ่ยผักป้อมผักหอมและก็ผักไผ่ที่เราซอยไว้ตั้งแต่แรกลงไปทำการกลนศูนย์ทุกอย่างให้เข้ากัน จิมดูว่าจะพริกจับเกียร์ไหมถ้าจับพริกจับเกียร์แล้วก็ปอ Welcome Sticky Rice มาจ้ำจนข้าวแทบจะไหม้ได้เลยครับ และช่วงเวลานี้คือช่วงเวลาวัดดวง ถ้าหมายค้นของใครหมานก็จะกะหลอกได้ตีนไก่ แต่ของผมกะหลอกได้แต่ปี